เฮ้ยทำไมกูมองเห็นมึงแค่คนเดียววะ
ตอนแรกผมก็มองเห็นพี่คนเดียวแล้วผมก็เป็นผมเมื่อกี้พอพี่หนุ่มเข้ามาผมถึงมองเห็นพี่หนุ่มนะ
แล้วมัน แล้วมันจะต้องปรับอะไรวะไอ้ห่าทำไมกูมองเห็นมึงแค่คนเดียว
มันก็ไม่รู้นะเพราะว่าของผมผมก็ไม่เห็นคุณต้นนะผมจอยกับไอแมนมันมา
ที่มัน
เย่
เออ
อ๋อ
ผมอะ
เฮ้ยทำไม
ผมตอนแรกผมจะเห็นพี่ต้นแต่ผมจะไม่เห็นพี่หนุ่มแต่พอพี่หนุ่มจอยเข้ามาผมเปิดเข้าไปดูหมายถึงเห็นพี่หนุ่มไง หรือว่ามันประสาทมันช้าวะพี่
ไม่รู้อะ
ไม่รู้มันอาจจะลวนหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ
มันระบบมันยังไม่ค่อยดีนะ
เพราะระบบมันเยอะ
น่าจะยัง
เออ
อย่างตอนนี้ที่ฝั่งเราเห็นมันเป็นสีเทาๆอ่ะเป็นปะ
เป็น
เออผมเป็นเทาๆวันนั้นลูกสาวผมไม่เดินมาบอกเออฝั่งพ่อตายเกือบหมดแล้วเหรอ
ผมเห็น เป็นสีเทาๆอ๋อ
โว้ยเพิ่งเริ่มเกมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
มันปรับระบบใหม่สีมันเพี้ยน
เดี๋ยว
ๆนะแค่เอาอาร์ตี้มา
ผม
อ๋อเหรอ
มาบอมผมมาบอม
จะเก็บไอ้นี่เหรอไอ้200ตัว
<laughs> ใช่ใช่ ใกล้ได้แล้วพี่อีกนิดนึง
เดี๋ยวมาฝั่งนี้กันเยอะเลยแมน
ผมแม่งว่าจะเอาอาร์ตี้มาเล่นเหมือนกันนั่นน่ะ
เออผม
จะได้เก็บไวๆหน่อย
แล้วผมมองไม่เห็นด้วยดิประเด็น
มาฝั่งนี้อะ
อืม เอเช่นโดนผมไป700เมื่อกี้นี่ อ้าวสวยแล้วมันมาแล้วว่ะพี่ต้นไอ้เหี้ยข้างหลังแม่งมาแล้ว
ใช่ มาแล้ว มันดันมาแล้ว
อีแม่งมาตรงผมเนี่ย
โอ้ยแม่งแหลกว่ะแหลกแหลก เก็บไปตัวเล็กก่อน
พี่ระวังมันโผล่มาข้างหลังพี่เลยนะเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังพี่เลยเนี่ย
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเซนจูเลียตเนี่ย
สิ่งที่เรียกบอมบอมมันบอมมัน
โอ้โหแม่งเยอะว่ะ
โอ้ ยมากันเพียบเลย
<laughs>
โอ้โหสงสัยจะไม่รอดว่ะเดี๋ยว แต่ไม่รอดแล้วล่ะ แต่กูก็หลับด้วยเฮ้ย เออนั่นแหละสวย
ผมอยู่ข้างหลังมันเนี่ยยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้
เวละเวละ เวละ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  เออ สวย โอ้ สวยมัน
เฮ้ยพี่แม่งมาหาผมอีกตัวหนึ่งพี่ เหี้ยแล้ว
โอ้ อีสานกำลังเล็งกูอยู่
โปเกโต้ด้วย
โอ้
โอ้โห
ตายแล้ว
เย้ย ก็ไม่มีใครมาเลย เฮ้ย
โอ้ เนี่ยอีสานแม่งเล็งกูอยู่กูต้องวิ่งหนี มึงกูไม่มีเวลาไปช่วยมึงเลย
เต็งเป็ดเลยแม่งเอ้ย
โอ้ เหี้ย โดนเล็งเยอะ นี่ทำไมรถคันนี้มันโดนเล็งง่ายเหลือเกินนะ
ยิงเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้ถ้ามีคนมาช่วยผมสักคนนึงแจ่มเลยผมจะโหลดเสร็จอยู่แล้วนะจะได้ยิงอยู่แล้วแม่งเสือกโดนสองนัดโปเกโต้มันโหลดไวมันโหลด
โอ้โห เออ
auto เล่นได้นะมันโดนผมสองนัดแม่งตายแน่นอน
เหี้ย เฮ้ย มันเล็งจากทางไหนวะเหี้ยนะ
โปเกโต้มันมีโปเกโต้อยู่
เออ
เนี่ยโปเกโต้มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่ผมโดนยิงเนี่ยตรงเนี้ยตรงติ๊กเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อยู่ตรงไหน อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
โปเกโต้อะ
เหี้ยเลยไปไม่ได้เพราะว่าไฟกูยังติดอยู่เรื่อย แต่สัญญาณแรงเหลือเกินนะ
อาร์ตี้บอมหน่อยเว้ย
เหี้ย
อาร์ตี้บอมเลย
โอเคโตมันเป็นเลนคู
โอ้โหอาร์ตี้มึงก็ขึ้นดีๆหน่อยฮะมึงยิงได้เนี่ยมุมเนี้ยมึงขึ้นไม่เป็นเนี่ย ขึ้นไปเขายิงเฉยๆเนี่ยมึง
โอ้ ไม่แหลกเหลือเกินวะ นั่นแหละโอเคโต เดี๋ยวแอบทิ้งมิดเลยนะมึง อืม แอบทิ้งมิดแล้ว ไอ้เหี้ย มันหายไปไหนวะ โอ้ โห มึงไม่เล่นคันอื่นมั่งเหรอไอ้สัตว์
เทอร์เทิลแม่งจ้องยิงพี่ไง
โอ้นิดเดียวเองตายแล้ว ไม่ทัน
เอ้าเหี้ยยิงไม่โดน
เออ ยิงไปตั้ง 3-4 นัดด้วยมันโดนแค่2 ที โอ้ย แต่อาร์ตี้มันเล่นมันได้นี่ดีว่ะ <laughs> มันเล่น